ท่านประธานที่เคารพกับผมณัฐพงษ์ สุปริยศิลป์ สสน่านเขตสามพรรคเพื่อไทย กับผมขออนุญาตหารือกับท่านประธานครับผมได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในเขตตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวจังหวัดน่านเรื่องปัญหาในการออกเอกสารสิทธิ์ของกรมที่ดินครับ เนื่องจากศูนย์อำนวยการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินจังหวัดลำปางแพร่น่าน ได้ดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดให้แก่ประชาชนในเขตตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวจังหวัดน่าน ซึ่งก็ได้ดำเนินการด้วยดี มาโดยตลอดครับตั้งแต่ธันวาปีหกหก จนเดินสำรวจมีการรังวัดมีการสอบเขตอะไรเป็นที่เรียบร้อยเหลือแต่ ออกโฉนดให้แก่ประชาชนเท่านั้นเองครับ ประชาชนก็รออยู่อย่างมีความหวังแต่แล้ว ไม่นานมานี้ครับประชา ทางที่ดินก็มาแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านว่าไม่สามารถออกโฉนดให้ได้แล้ว เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตป่า ทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากเพราะพื้นที่ข้างเคียงก็มีโฉนดครับ และพื้นที่ดังกล่าวก่อนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเขตป่า ดัง ในภาพสไลด์ที่ขึ้นอยู่บนจอนะฮะ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาเป็นบ้านนาคำหมู่หนึ่งตำบลศิลาเพชร หมู่เดียวนะครับพื้นที่สีชมพูที่ท่านเห็น ในภาพนี่คือเป็นเขตป่าครับ แต่ว่า พอทางกรมที่ดินมาบอกบอกว่าทางกรมป่าไม้บอกตอนนี้เลื่อนเขตแนวเขตป่ามาอยู่ตรงพื้นที่สีเขียวซึ่งท่านจะเห็นว่ากินพื้นที่เกือบทั้งหมู่บ้านของหมู่บ้านนาคำ ตำบลศิลาเพชร นะครับ ทำให้ไม่สามารถออกโฉนดให้แก่ประชาชนได้ ก็จึงอยากจะขอความกรุณาท่านประธานนะครับได้มีหนังสือสอบถามไปยังกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย แล้วก็กรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ชี้แจง ในเรื่องนี้และดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อนให้กับประชาชนด้วยครับขอบพระคุณครับ